It's been a long time wondering why the summer smells like sand on wonder. Feels like it's gone inside of the place and time I dream about when I get a walking. Oh, let us always the summer sun I can't go back to the touch of your skin on my skin.
ทราบข่าวจากเพจของพี่โยยศวดีอะค่ะ
จากIG ของคุณโยอะค่ะ ก็คือจะติดตาม IG คุณโยอยู่แล้วอะค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจนะแบบว่า location ก็โอเคอะค่ะแล้วก็บรรยากาศต่างๆก็รู้สึกว่าโอเคอะ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็ยังได้ทำบุญร่วมกันด้วย
เป็นคนชอบวิ่งอยู่แล้วครับ ส่วนมากก็วิ่งออกกำลังกายทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเห็นว่าเป็นการแข่งขันแล้วก็ได้ฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งหนึ่งฟื้นฟูร่างกายตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็เลยลองมาแข่งวิ่งดูครับ
คือเป็นคนชอบวิ่งอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มัน เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นกันเองอะค่ะ คือไม่มีคนเยอะมันคือไม่แออัดอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบ
ค่ะ ก็อยากให้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะคะ
ถ้ามีโอกาสก็คืออยากให้มีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็อยากให้บริษัทนะครับจัดงานวิ่งอย่างนี้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าคนไทยเรานะครับจะได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้บุญกุศลด้วยนะครับ
It's been a long time wondering why the summer smells like sand on wonder. Feels like it's gone inside of the place and time I dream about when I get a walking. Oh, let us always the summer sun I can't go back to the touch of your skin on my skin. Look away, these times are backwards. But we were only 15, 15, we're floating through the slipstream.
You're with me, we were only 15, 15, we're floating through the slipstream. We were only 15,
แรกคือคุณวัชรีหัตถ์พิงจิตค่ะ เจ้าของโครงการในวันนี้ของเรานะคะ
สภากาชาด จากสภากาชาด
มีไหม
เราถูกส่ง 11 แผน
เราถูกส่ง แผน นะครับสมทบทุนนะครับ บริจาคให้กับสภากาชาดไทยนั่นเองนะครับ
We were only 15, 15, we're floating through the slipstream. We were only 15, 15, we're floating through the slipstream. You're with me, we were only 15, 15, we're floating through the slipstream. We were only.
ตอนนี้เจ้าของงานเราได้ถ้วยรางวัลไปแล้วนะครับกับพี่ตีนั่นเองนะครับผม5 กิโลเมตร035คุณยูยศวดีนั่นเองนะครับผม โอเคครับนะครับมณีเรือน 5 กิโลเมตรได้กับพี่ตีโอ้โหสุดยอดครับ เจ้าของงานเราคว้าถ้วยรางวัลไปแล้วนะครับก่อนกับพี่ตีครับผมเชิญด้านบนเวทีเลยครับผม ด้านบนเลยฮะถ่ายรูปโอ้โห มูลค่าเท่าไหร่นะครับพี่โมPowerRun PowerFit By Yo นะครับและเป็นผู้สนับสนุนเข้านะครับที่ส่ง งาน PowerRun PowerFit By Yo
ถ้าใครที่บริจาคได้อย่าพลาดนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจทุกๆท่านขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ PowerRun PowerFit By Yo อีกครั้งหนึ่งแล้ว แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยครับ
ทราบงานวิ่งนี้จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็คุณพ่อเป็นคนหามาให้ค่ะ
อ๋อคือเพื่อนๆเล่ากันมาบอกมาแล้วก็เลยเข้ามา
พอดีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ผ่านทาง Facebook อะค่ะ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ชอบบรรยากาศ ดีค่ะ
ก็ถือว่าจัดได้ ดีมากนะเหมาะสมเวลาก็เหมาะสมครับ
ทำให้พวกเราแบบรักษาสุขภาพมากขึ้น แล้วก็ healthy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือปกติไม่ค่อยได้ตื่นเช้ามากขนาดนี้ แต่นี้ก็คือรู้สึกแบบดีได้ตื่นเช้ามาออกกำลังอะไรเงี้ย
เอาละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจริงๆรับมานานแล้วนะ <laughs> วิ่งเข้ามาชั่วโมงนึงแล้วว่าเฟกมาก ดีใจมากค่ะ เพราะว่าตั้งใจซ้อมหนักมากพยายามตอนวิ่งดูเวลาตลอดว่ารอบแรกเนี่ย เราทำได้เท่าไหร่ น้อยกว่าตอนที่ซ้อมหรือเปล่า ตอนที่ซ้อมเนี่ย รอบ 2.5 กิโลเนี่ยโยจะได้ที่ 16.89 กว่านาที แต่พอตอนโยวิ่งจริงโยได้แค่ 15 เลยคิดว่าเฮ้ยเรา save ไปได้แบบเกือบ 2 นาที รอบ 2 พยายามที่จะหยุดให้น้อยที่สุด วิ่งเข้ามาก็คือ 32 นิดๆถือว่าดีกว่าตอนซ้อมมากเพราะตอนซ้อมได้ 36 กว่าเลย เลยมั่นใจว่าวันนี้ที่1ใน 5 ไม่หลุดแน่ แต่ มันสุดยอดมากความรู้สึก ขอบคุณ PowerFit <laughs> โอเค นี่